รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจแล้วก็ยินดีที่ได้เห็นเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนจบร่วมพร้อมๆกันครับผม
เรียนจบแล้วดีใจมากเลยค่ะ2 ปีกว่ากว่าจะจบนะคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็กว่าจะผ่านมาได้ก็นานอยู่แล้วก็พอมาถึงวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
จะนำความรู้ที่ได้นะครับก็ไปพัฒนา ตำบลหรือว่างานที่เราจะปฏิบัตินะครับ เพราะว่าสาขาผมเรียนคอมนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็งานก็จะปฏิบัติเกี่ยวกับคอมนะครับ
ตอนนี้ผมก็เรียนจบแล้วครับในหลักสูตรของ วิทยาลัยชุมชนหน่วยจัดอำเภอปางอาภาครับสาขาการปกครองท้องถิ่นครับ
ก็รู้สึกดีที่ได้เข้ามาเรียนณที่มหาวิทยาลัยชุมชนแห่งนี้นะครับ
ขอบคุณมากที่มีวิทยาลัยชุมชน และคณาจารย์ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับเป็นวันพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรนะครับของนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 นะครับถึง 67 นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกคนด้วยที่ ประสบความสำเร็จก็ถือว่าเป็นบันไดอีกก้าวหนึ่ง
2 ปีครึ่งที่อยู่ด้วยกันมานะคะ ก็วันนี้ถึงวันที่สำเร็จแล้ว ยินดีกับทุกคนด้วยจริง ๆ ค่ะ เจอกันตั้งแต่วันแรกจนวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนก้าวไปถึงฝั่งฝันที่ตั้งใจไว้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่นักศึกษาแล้วเป็นผู้สำเร็จการศึกษานะครับ ก็ครูก็ขออวยพรให้นำความรู้ไปใช้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็อย่าลืมนึกถึงวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับ
นักศึกษาทุกท่านมีความตั้งใจนะครับนะที่จะให้เรียนมาจนจบหลักสูตรแล้วก็บางท่านก็ ไปสอบบรรจุได้นะครับเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกท่านนะ
ยินดีเนาะกับผู้สำเร็จการศึกษานะ ครับก็หวังว่าเขาจะใช้ วิชานะอาชีพหรือว่าวิชาที่เขาได้ร่ำเรียนเนี่ยไปพัฒนาสังคมนะบ้านเมืองชุมชนของเรานะครับ
ความสำเร็จของศิษย์คือรางวัลชีวิตของครู เพราะฉะนั้นการที่ลูกศิษย์ลูกหาของเราสำเร็จการศึกษาเพื่อจะออกไปสู่โลกของความจริงนั้น เราจะต้องมีความมุ่งมั่นอดทน ต้องเพิ่มทักษะเพื่อที่จะได้เป็น ส่วนหนึ่งขององค์กรที่มีคุณภาพ
ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกๆท่านนะคะ เป็นความภูมิใจของพวกเราชาววิทยาลัยชุมชนที่ได้เห็นวันนี้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ยิ้มสดใส
ครูก็มีความยินดีแล้วก็ขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นก้าวแรกที่สำคัญและอย่างมั่นคง แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ต่อไป
ขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่านนะคะ แล้วก็ครูก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะประสบสำเร็จผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะแล้วก็นำองค์ความรู้เนี่ยไป ทำประโยชน์กับสังคมในอนาคตต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
ในฐานะที่เป็นอาจารย์ประจำวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็ขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ขอให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและสิ่งที่คิดหวังไว้นำความรู้ที่ได้ร่ำเรียนจากวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนไปทำงานไปใช้ในการดำรงชีวิตให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันปัจฉิมเป็นวันรับใบอนุปริญญาบัตรของนักศึกษานะคะ ตั้งแต่รุ่น 63 ถึง 65 นะคะ วันนี้ก็ยินดีกับนักศึกษาทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่านนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนับจากนี้ไปค่ะ
ประสบการณ์ที่ได้รับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อตนเอง ครอบครัว และชุมชน